อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนมารับประทานปิ้งย่าง Yakiniku & Sushi เพราะเนื้อพรีเมียมมาก ๆ มาจากเมืองมิยาซากิ มอบให้กับลูกค้าที่จะได้มาชิมกันที่ AKABEKO Yakiniku & Sushi เริ่มกันที่ AKABEKO เซตโตประกอบด้วย chuck roll chuck rib striploin เนื้อติดกระดูกและลิ้นคัดพิเศษ และเซตนี้น้ำจิ้มไม่มีที่ไหนเหมือน สูตรพิเศษจัดมาในเซตมาถึงหมูปูตาเซตสันนอก สันคอ 3 ชั้น คอหมูย่าง ปิ้งย่าง เลือกจิ้มได้กับน้ำจิ้ม 4 แบบ ยังมีหอยนางรมจากฮอกไกโด creamy มาก ๆ เรียกน้ำย่อยด้วย AKABEKO สลัดผักสลัดกรอบๆและต้องสั่งกิมจิ มาทานเคียงกับทุกเมนู ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะพามาทานที่นี่จริง ๆ เลย เป็นปิ้งย่าง Yakiniku & Sushi ชื่อร้านว่า AKABEKO คุณทอมรักจันดาดาน เชฟทอมค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชฟทอม มีอะไรภูมิใจนำเสนอของ AKABEKO Yakiniku & Sushi จ้า
วันนี้นำเสนอ AKABEKO Yakiniku เซตเป็นเนื้อวากิวของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
เนื้อทั้งหมด 5 ส่วนมีซาบุตอง แล้วก็โทกุโจคารูบี้ แล้วก็โทกุโจ roast แล้วก็โฮเนสกี้คารูบี้ แล้วก็โจตั้งลิ้นคัดพิเศษครับ
มีน้ำจิ้มอะไรจ๊ะ
มีน้ำจิ้มไทย น้ำจิ้มญี่ปุ่น น้ำมะนาว น้ำพอนสึ แล้วก็น้ำจิ้มของทางร้าน
ค่ะ จะมีไข่แดงมาด้วยหนึ่งฟองนะคะ แล้วคุณก็ตีกันเลย จากเซตเนื้อมาสู่เซตหมูจ้ะ
ทางร้านเราทำเซตหมูไว้ 4 ส่วนนะครับ จะมีสันนอก
ค่ะ
สันคอ แล้วก็คอหมูย่าง แล้วก็
ค่ะ
3 ชั้นครับ
ต้องเจอกับ oyster
oyster ก็คือหอยนางรมสดครับผม มาจาก
ค่ะฮอกไกโด
ฮอกไกโด
นี่คือกิมจิพิเศษยังไงจ้าเชฟแล้ว
กิมุจิโมริวาเซเป็นกิมุจิรสชาติของคนญี่ปุ่นทานกันครับ แตงดอง หัวไชเท้าดอง แล้วก็ผักกาดขาวดองครับ
แล้วมาถึงสลัด
AKABEKO สลัดนี่ก็คือสลัดผักรวมครับ เป็นน้ำสลัดของทางร้าน AKABEKO โกมาทะเลนะครับ จากงาแล้วมาผสมจะได้เป็นรสชาติหวานอมเปรี้ยวครับ มีเผ็ดนิดหน่อย
หรีดต้องขอการันตีให้ AKABEKO Yakiniku & Sushi ราชพฤกษ์เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน AKABEKO Yakiniku & Sushi ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน AKABEKO Yakiniku & Sushi ราชพฤกษ์มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะเชฟทอม
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลดค่าอาหาร 10% เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านและ Delivery ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา 8:45 นาทีนะคะ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ